สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Kidsland อาณาจักรสินค้าแม่และเด็กครบวงจรนะคะ ตอนนี้ของเราก็จะมี สอง ชั้นนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมร้านกันนะคะ วันนี้เชิญเลยค่ะ ค่ะร้านของเรานะคะโซนแรกนะคะจะเป็นชั้นหนึ่งจะมีโซนเกี่ยวกับของเล่นนะคะ เป็นโซนรถแบตค่ะ โซนต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับจักรยานนะคะรถเข็นคาร์ซีทเป็นของใช้อุปกรณ์ป้องกันอันตรายต่างๆนะคะแล้วก็จะมีสินค้าโปรโมชั่นจัดกองนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะก็จะยังมีสินค้าเกี่ยวกับอของเล่นเสริมพัฒนาการนะคะ จะมีตั้งแต่เด็กแรกเกิดขึ้นไปเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสินค้าเกี่ยวกับของเล่นสนามค่ะ ก็จะมีทั้งชิงช้าสไลเดอร์ต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมเกี่ยวกับหนังสือนะคะ ก็จะเป็นหมวดความรู้ต่างๆค่ะ ในส่วนของด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมวดเกี่ยวกับ อาหารเสริมสำหรับคุณแม่และคุณลูกนะคะ ต่อไปเราก็จะไปที่โซนชั้นสองนะคะ จะเกี่ยวกับอุปกรณ์ของคุณแม่และคุณลูกนะคะ จะเป็นพวกของใช้ต่างๆนะคะ เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จะมีเป็นอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นโซนชั้นสองนะคะ เราจะเริ่มมาที่โซนเสื้อผ้าได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นทั้งเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายสำหรับคุณลูกนะคะ แล้วก็จะมีทั้งเสื้อผ้าแฟชั่นด้วยนะคะ ก็จะตามนี้ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูโซนด้านนี้ค่ะ ทางนี้จะเป็นอุปกรณ์ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับยาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยากันยุงยารักษานะคะ หรือว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ต่างๆ สามารถมาเลือกที่นี่ได้เลยนะคะ นอกเหนือจากนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรายการ checklist เตรียมคลอดนะคะสำหรับคุณแม่มือใหม่นะคะอันนี้เราก็จะมีแจกให้คุณลูกค้าด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ สามารถเรียกสอบถามเจ้าหน้าที่พนักงานได้เลยนะคะ เราก็จะมีคอยให้คำแนะนำต่างๆนะคะ ค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูที่ด้านนี้นะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับขวดนมจุกนม อุปกรณ์ล้างขวดนมต่างๆนะคะ ของแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นส่วนของอุปกรณ์ในห้องน้ำนะคะ อ่างน้ำกระมังต่างๆ เราก็มีนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเครื่องนอนต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปลโยกนะคะ เปลไกวค่ะที่นอนต่างๆ เตียงไม้นะคะ เพลเพนเรามีหมดเลย สามารถมาดูสินค้าจริงได้ที่นี่ได้เลยนะคะ ต่อมาก็จะถึงโซนไฮไลท์นะคะของคุณแม่นะคะ ก็จะมีเป็นเกี่ยวกับเครื่องปั๊มนมนะคะ ในแบรนด์ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเป้อุ้มนะคะ จะมีตัวโชว์นะคะของที่ร้านสามารถให้คุณแม่ทดลองปรับขยับให้เหมาะกับตัวได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่เราไว้วางใจนะคะ แล้วก็ขายดีในช่วงนี้นะคะ เป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจากแบรนด์ OONEW นะคะ ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นี้นะคะ จะมีหลากหลาย เอส เค ยู เลยตั้งแต่เครื่องนึ่งนะคะ เครื่องนึ่งพร้อมอบแห้งอ่ะเครื่องปั่นนะคะสำหรับเตรียมอาหารให้คุณลูกน้อยนะคะนี่แล้วของทางเราก็จะมีรับประกันให้ด้วยนะคะ เป็นสินค้าจากศูนย์แท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะขาดไปไม่ได้เลยเป็นกรรไกรตัดเล็บอัตโนมัตินะคะ สามารถมาทดลองใช้ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ Kidsland เอาจากสินค้าแม่และเด็กครบวงจรค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ หากมาไม่ถูกหมายที่ตามนี้ได้เลย หรือติดต่อเบอร์โทรนี้ หากไม่สะดวกมานะคะ สามารถช็อปออนไลน์ได้ที่นี่เลย ค่ะทางร้านขอขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ